หนุ่มนี่
การออกแบบอุตสาหกรรมคืออะไร การออกแบบอุตสาหกรรมคือการออกแบบสิ่งของที่มีการตกแต่งหรือประดับประดา โดยอาจประกอบด้วยคุณลักษณะที่เป็นสามมิติ เช่น รูปร่าง หรือพื้นผิวของวัสดุ หรือคุณลักษณะที่เป็นสองมิติ เช่น แบบ เส้น หรือสี การออกแบบอุตสาหกรรมได้มีการประยุกต์ใช้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในอุตสาหกรรม หรือหัตถกรรม ตั้งแต่นาฬิกา เครื่องประดับ สิ่งของที่เป็นแฟชั่น หรือของใช้อื่นๆ ไปจนถึงการนำไปใช้อุตสาหกรรมหรือทางการแพทย์ เครื่องใช้ในบ้าน เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ตลอดจนถึงยานพาหนะและโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม รวมทั้งสิ่งของที่ใช้ประจำวันและการออกแบบสิ่งทอ ไปจนถึงสิ่งที่ใช้เพื่อสันทนาการ เช่นของเล่น และอุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยง ตัวอย่างเช่น รูปร่างหรือรูปแบบของเก้าอี้ โทรศัพท์ รถยนต์ คอมพิวเตอร์ เครื่องบิน โทรทัศน์ นาฬิกา กล้องถ่ายรูป